หามันนานมากวงนี้
ก็เป็นปีครับ dimension ของเขาอ่ะมันเท่ากันหมด
อืม
แล้วก็ความลึกความแรงต่างทุกอย่างที่มันเป็นองค์ประกอบที่มันลงตัว ทั้งในทุกๆอย่างคือมันค่อนข้าง
เลยใช้เวลา
ลำบากลำบากแล้วก็เลยใช้เวลาหลายปีในกว่าที่จะหามาได้
โอ้โห
พี่หมีวงนี้กี่กะรัตอ่ะ
คราวนี้สามจุด
สามจุดสองค่ะ ตื่นเต้นค่ะ เพิ่งมาตื่นเต้นเมื่อเช้านี้ ตอนที่แบบแขกมาเร็วกว่าที่เราตั้งใจอีกเนาะ
อืม
แล้วก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากค่ะ เพราะว่ามันมันมองไปทางไหนก็คือมีแต่คนที่เรารัก แล้วก็เรารู้จัก บางคนไม่ได้เจอกันนานมากแม้กระทั่งญาติๆเพื่อนๆ
อืม
ทุกคนก็มาร่วมแสดงความยินดีกันค่ะ ก็เป็นเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากๆ
อืม
ก็เป็นเป็นความตั้งใจจริงๆ
อืม
ว่าอยากได้บรรยากาศแบบนี้ มีหลานๆอยู่ คุณพ่อคุณแม่ เพื่อนๆทุกคนอะไรเงี้ยนะคะ รวมถึงพี่ๆนักข่าวทุกคนด้วยที่วันนี้ได้ได้มาอยู่ด้วยกันในในโมเมนต์ช่วงเวลาตรงนี้
ถามถึงแผนเจ็ดชุดเลยค่ะยังไงคะ
เออว่าวันนี้ชุดเยอะ
ค่ะ
ชุดเยอะ
มากอ่ะเออ
โอ้โหเล่นเอาผมเหนื่อยอ่ะ
<laughs> ใครเป็นคนคิดเขาว่าแบบอยากต้องเจ็ดชุดขนาดนี้
ค่ะ
คอนเซปต์หรือความตั้ง
คือด้วยความที่เหมือนกับเราเราเราโตจากการเป็นนางแบบอะค่ะ
เออ
แล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะชอบ quick change จะชอบเปลี่ยนเสื้อผ้า
ไม่แล้วต้องต้องขอเบรกตรงนี้นิดนึงว่าคิดถึงผมบ้างไหม
บ่อยๆ พี่หมีบอกว่า
ตอนแรกจะผมจะต้องโดนเท่ากัน อันนี้ผมก็เลยขอลดลงมา
บอกว่าพี่ไม่ใช่สายแฟร์นะช่วยนึกถึงพี่นิดนึง แต่ก็แต่ว่าเราก็ก็เลยบอกว่าโอเคพี่หมีนั้นเปลี่ยนเปลี่ยนเท่าที่พี่หมีแบบเป็นเป็นไปได้ไหวอะไร
ไหว
อืม
เงี้ยค่ะ แล้วก็อย่างของแพนเองก็ได้รับโอกาสดีๆจากพี่ๆดีไซเนอร์ที่เรามีโอกาสได้ทำงานกันมาตลอดตั้งแต่
อืม
เด็กจนมาถึงณปัจจุบันนี้อะค่ะ
อืม
พี่ๆเมตตาแล้วน่ารักมากคือใส่ใจในทุกๆ detail จริงๆ
อืม
เจ็ดแบรนด์ในวันนี้ที่มีโอกาสได้ใส่ก็พยายามจะจัดสรรทุกอย่างให้ได้
อืม อืม
ให้ได้มี moment ในวันนี้จริงๆ
แหวนให้พี่ดูหน่อยจ้ะเห็นว่าพี่หมีตามหามันนานมากวงนี้
เออ
ก็เป็นปีครับ เป็นปี เพราะว่ามันมันจะเป็นรายละเอียดที่แบบเขาเรียกว่าเป็น อะไรนะ สี่เหลี่ยม
Princess Cut
เป็น princess cut ซึ่ง princess cut เนี่ย อาจจะไม่ได้ยากในการหาแต่ว่าที่ใช่ไหมเขาเรียก
ใช่ไหมถูกไหม
princess cut ใช่ไหมแล้วก็แต่ที่มันยากคือ ทุกเมนไอ้ dimension ของเขาอ่ะมันเท่ากันหมด
อืม
แล้วก็ความลึกความแรงต่างทุกอย่างที่มันเป็นองค์ประกอบที่มันลงตัว
อืม
ทั้งในทุกๆอย่างคือ
อืม
มันค่อนข้าง
เลยใช้เวลา
ลำบากลำบากแล้วก็เลยใช้เวลาหลายปีในกว่าที่จะหามาได้
อืม โอ้โห
พี่หมีวงนี้กี่กะรัตอ่ะ
คราวนี้สามจุด
สามจุดสองค่ะ